สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ครูชมพู่มีเรื่องเกี่ยวกับการนำ การแยกตัวประกอบพหุนามนะคะ ไปใช้ประโยชน์ยังไง จะเห็นได้ว่าโจทย์วันนี้จะเป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะคะ ที่เราจะเอาการแยกตัวประกอบพหุนามไปช่วยในการแก้ปัญหา วันนี้จะพาทำทั้งหมด 3 ข้อนะคะก็คือข้อ 2 ข้อ 3 และข้อ 4 ดูในชีทที่เราเรียนกันได้เลยค่ะมาเริ่มจากข้อแรกกันเลย ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าวงกลม2วงมีจุดศูนย์กลางร่วมกัน วงกลมใหญ่มีรัศมียาว 89 หน่วยนะคะ มีวงกลมใหญ่ แล้วก็วงกลมเล็กมีรัศมียาว 65 หน่วยนะคะ ทีนี้ เวลาเราหาพื้นที่เขาจะถามพื้นที่ถามว่าวงกลมทั้งสองเนี่ยมีพื้นที่ต่างกันเท่าไหร่ สูตรของพื้นที่ค่ะ มันคือ พาย r กำลังสอง พื้นที่สามเหลี่ยม พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับพาย r กำลังสอง เพราะฉะนั้นมันจะมีรัศมีวงกลมใหญ่กับรัศมีวงกลมเล็กเนี่ย จะขอให้รัศมีวงกลมเล็กแทน r เล็กนะคะ แล้วก็รัศมีวงกลมใหญ่ ตรงเนี้ย แทนด้วย r ใหญ่ โอเคนะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันเลยค่ะ คำว่าต่างกันเท่าไหร่ ก็คือผลต่าง ผลต่างคืออะไรลูก ผลต่างคือเอามาลบกัน เราก็จะเริ่มต้นกันด้วย พื้นที่นะคะของ วงกลมใหญ่ พื้นที่วงกลมใหญ่ให้เอาตัวมากตั้งนะคะ ลบด้วยพื้นที่ของวงกลมเล็ก โอเค ก็จะได้ว่าพาย r ใหญ่กำลังสองลบพาย r เล็กกำลังสอง ดึงตัวร่วมค่ะ เราจะเห็นว่ามีพายทั้งสองส่วนเลย ก็ดึงพายออกมา เหลือเป็น r ใหญ่กำลังสองลบ r เล็กกำลังสอง ซึ่งตัวนี้เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสูตรของพื้นที่วงแหวนนะคะ และเราก็แทนค่าไปเลย พายคือ 22 ส่วน 7 r ใหญ่ r ใหญ่คือ 89 กำลังสองลบ 65 กำลังสอง คือจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะบวกลบกัน แล้วก็คิดเลขได้ตามปกติ แต่ว่าถ้าใครอยากจะนำเกี่ยวกับเรื่องผลต่างกำลังสองมาใช้ก็ได้ เพราะว่าผลต่างกำลังสองของเราคืออะไรลูก เรามีหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง จะเท่ากับ หน้าลบหลังคูณกับหน้า บวกหลังค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองลองใช้ผลต่างกำลังสองดูซิ ก็จะได้ เท่ากับ 22ส่วน7คูณกับ89ลบ65อันเนี้ยวงเล็บแรก และวงเล็บที่2คือ89บวกอะไรคะ65ค่ะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ลูก22ส่วน7อ่ะลองคิดสิ2วงเล็บนี้ได้เท่าไหร่กันนะ89ลบ65เท่ากับ24ค่ะ ก็ใส่ไป24และ89บวก65เท่ากับ154ค่ะ ก็ตัดได้เลย อันนี้7ไม่ใช่4ตัดผิดนะคะ7ตรงนี้หาร154ได้22เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือแค่อะไรลูก22คูณกับ24คูณกับ22ค่ะ ได้ทั้งหมด 11,616 ค่ะ หน่วยเป็น ตารางพื้นที่เนาะตารางหน่วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หรือใครขยันน่ะอยากจะเอา89คูณ89ก็ได้แล้วค่อยมาลบกับ65คูณ65แล้วก็ไปคูณกับ22ส่วน7เนี่ยก็ได้นะคะคำตอบก็ออกมาเท่ากัน โอเคนะคะลองทำความเข้าใจดูนะคะทีนี้ต่อไปค่ะเด็กๆ ข้อ3ของเรา ตั้งแต่ข้อ3เป็นต้นไปเนี่ยจะค่อนข้าง ซับซ้อนนิดนึงนะคะก็อยากจะขอให้เด็กๆเนี่ยตั้งใจฟัง เนาะ ข้อ3ค่ะจากรูปกำหนดให้สามเหลี่ยม ABC สามเหลี่ยม ABC ของแม่นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มี AD AD อยู่ตรงไหน AD อยู่ตรงนี้ค่ะ AD เขาตั้งฉากกับ BC นี่เส้นสีชมพูกับเส้นสีส้มตั้งฉากกันที่จุด D นะคะโดยที่ AB ยาว 13 หน่วย AC ยาวเท่ากับ 20 หน่วย และ BC ยาวเท่ากับ 21 หน่วยจงหาโจทย์อยากได้อะไรจงหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC โอเคมาเริ่มกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะพิจารณาก่อนว่าตรงนี้เขาบอกว่ามันตั้งฉากกันนี่มันตั้งฉากกันลองนึกถึงทฤษฎีอะไรคะลูกทฤษฎีอะไรที่เกี่ยวกับสามเหลี่ยมมุมฉากเรียนไปแล้วในม.2 เทอมหนึ่งนะคะบทแรกๆเลยนั่นก็คือจาก ทฤษฎีทบทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ เราจะได้ว่า ดูสามเหลี่ยมนี้ค่ะ เด็กๆ สามเหลี่ยมสีเขียว สามเหลี่ยมสีเขียวเนี่ย แม่เอามาเขียนจะได้ว่าจากสามเหลี่ยมนะคะ A D A B D จะได้ ด้านที่เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านนี้ นี่ด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ แม่จะให้เนี่ยส่วนสูง h คือส่วนสูง เพราะว่าการที่เราจะหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC ได้ต้องรู้เส้นสีชมพูคือส่วนสูง และ BC รู้อยู่แล้วคือฐาน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น h เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็น h แม่ให้ตรงนี้เป็น x เพราะฉะนั้นถ้า BD เป็น x DC ก็จะต้องได้ 21 ลบ x จากสามเหลี่ยมสีเขียวจะได้ว่า h กำลังสองเท่ากับ 13 กำลังสอง เพราะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากลบกับด้านที่เป็นด้านประกอบมุมฉากค่ะ x กำลังสอง อันนี้ให้เป็นสมการที่ 1 นะคะ และจากสามเหลี่ยมสีเหลือง สามเหลี่ยมสีเหลืองนี่นะ จากสามเหลี่ยมสีเหลืองนักเรียนจะได้ว่าคล้ายกันเลยนี่เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ สามเหลี่ยม A C D จะได้ h กำลังสองเท่ากับ 20 กำลังสองลบ 21 ลบ x กำลังสอง เป็นสมการที่ 2 ค่ะ จากนั้นเราจะนำสมการที่ 1 มาเท่ากับสมการที่ 2ลองสมการที่ 1 เท่ากับสมการที่ 2 คือทำไมถึงเอามาเท่ากับกัน เพราะว่าแม่พยายามเขียนให้อยู่ในรูปของ h กำลังสองเหมือนกันนะคะ พอเท่ากับกันแล้วจะได้ 13 กำลังสองลบ x กำลังสองเท่ากับ 20 กำลังสองลบ 21 ลบ x กำลังสองนี่ แนวทางเริ่มมาแล้ว ทางออกเริ่มได้แล้ว จากนั้นค่ะ พอเป็นตัวนี้นะคะ ก็เริ่มแทนเริ่มกระจายเลย 13 กำลังสองได้ 169 ลบ x กำลังสองเท่ากับ 20 กำลังสองคือ 400 ลบกับในวงเล็บ 21 ตัวนี้อย่าเอากำลังสองกระจายเข้าไปเลยเด็ดขาด ต้องกระจายโดยใช้หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง มันคือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ต้องกระจายโดยใช้ผลต่างกำลังสองเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นผิดเลยนะคะ ตัวนี้ได้หน้ากำลังสองคือ 441 ลบด้วย2หน้าหลัง2คูณหน้าคูณหลัง2คูณ21คูณ x ได้ 42x แล้วก็บวกหลังกำลัง2คือ x กำลัง2จากนั้นจะเปิดวงเล็บต้องกระจายลบเข้าไปในทุกพจน์ค่ะ ได้169ลบ x กำลัง2เท่ากับ400ลบ441บวก 42x แล้วก็ลบ x กำลัง2พอเปิดวงเล็บแล้วสิ่งที่เห็นคือนี่ค่ะฝั่งนี้ก็มี x กำลัง2ฝั่งนี้ก็มีลบ x กำลัง2เนี่ยมีลบ x กำลัง2เหมือนกันตัดกันได้ค่ะ จากนั้น ตัวนี้ รวมกัน ได้ลบ41ย้ายข้างค่ะ ก็จะได้169บวกด้วย41เท่ากับ 42x เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะได้ทั้งหมด0อันนี้ก็เป็น11เนาะ210ค่ะเท่ากับ 42x x เดียวก็เท่ากับ210หารด้วย42ก็ได้ x เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย นักเรียนช่วยกันคิดซิ เท่ากับ5ค่ะ จากนั้น ก็จะได้ว่าพอ x เท่ากับ5แล้ว เราก็มาแทนกลับค่ะ นำ x เท่ากับ5แทนในสมการไหนก็ได้เพื่อหา y เพื่อหา h ก็คือส่วนสูงแทนในสมการที่1ละกันเลขเยอะๆเลขน้อยๆดีนะคะ ก็จะได้เป็น h กำลังสองเท่ากับ13กำลังสองลบ x ก็คือ5กำลังสอง ได้ h กำลังสองเท่ากับ169ลบ25ได้ h เดียวเนี่ยได้รากที่2ของอันนี้ลบกันเหลือ144ก็คือ12นั่นเอง ตัวนี้ค่ะ h เท่ากับ12นั่นคือ เราจะได้ว่าพื้นที่ค่ะ สามเหลี่ยม ABC เนี่ยมันเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณอะไรคะคูณฐานคูณสูงก็ได้เศษ1ส่วน2คูณ21แล้วคูณสูงคือ12ตัดค่ะ เหลือ6 6 1เป็น6 6 2 12ได้126ตารางอันนี้เป็นหน่วยโอเคตารางหน่วย เสร็จแล้วค่ะสำหรับข้อ3เป็นยังไงบ้างตอนนี้คือมีทฤษฎีบทพีทาโกรัสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วนะ ก็อย่าลืมอย่าเพิ่งลืมนะอย่าเพิ่งส่งคืนความรู้มานะคะเอาไปใช้ต่อไปอีกทีนี้ต่อไป ข้อสุดท้ายแล้วลูกข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือข้อ ข้อ4ข้อ4นั่นเอง ข้อ4เนี่ยเขาบอกว่าจากรูปที่กำหนดให้รูปนี้นะคะ เป็นรูปของสามเหลี่ยมหน้าจั่วสามเหลี่ยมหน้าจั่วคุณสมบัติสามเหลี่ยมหน้าจั่วคืออะไรลูก เนี่ยค่ะ ด้านประกอบมุมยอดยาวเท่ากันนี่ อันนี้ก็51แล้วก็ จาก จุดยอดเนี่ยค่ะลากลงมาตั้งฉากกับฐานจะแบ่งครึ่งฐานนะคะ ทำให้สองฝั่งเนี่ย BD กับ DC เนี่ย ยาวเท่ากันและมุมที่ฐานแต่ข้อนี้ไม่ได้ใช้มุมที่ฐานเนาะมุมที่ฐานมีขนาดเท่ากันนะคะทีนี้เขาก็ให้มาแล้วว่า BC เป็นฐาน นะคะ AB เท่ากับ51เซนติเมตร AE เท่ากับ38เซนติเมตรและ BE เท่ากับ25เซนติเมตรจงหา พื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC อีกแล้วนะคะ หาพื้นที่สามเหลี่ยม ABC ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลย แนวคิด คล้ายๆกับข้อที่แล้วเลยค่ะ อันนี้แม่จะสมมุตินะคะให้เนี่ยเล็กๆเนี่ยค่ะ ED เนี่ยค่ะแม่จะสมมุติให้ ED เนี่ยเป็น x แทนด้วย x แล้วกันนะคะแล้วก็ BD เนี่ย ที่เท่ากับ DC เนี่ย แทนด้วย y นี่อันนี้เป็น y อันนี้เป็น x โอเคนะคะต้องกำหนดให้เข้าใจตรงกันก่อนเนาะ ทีนี้จากนั้นค่ะเราก็จะได้ว่าเขาบอกมาว่านี่อันนี้มีสัญลักษณ์ มุมฉากอยู่นะนี่ตรงนี้มุมฉากตรงนี้ก็ต้องมุมฉาก นะคะทีนี้เราลองมาดูทีละครึ่งของสามเหลี่ยมเพราะว่าเขาเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วอยู่แล้วเนาะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามีขนาดเท่ากันพื้นที่เท่ากันนะคะเนี่ยค่ะ สามเหลี่ยมสีเขียวของแม่นะคะ เราจะเห็นว่าถ้าสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ย จาก สามเหลี่ยม ABD เนี่ยค่ะเราจะได้ว่าใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะอันนี้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเนาะ จะได้ว่า51กำลังสองเท่ากับ38บวก x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสอง อันนี้เป็นสมการที่1นะคะ และจาก สามเหลี่ยมเล็กๆข้างล่างนะคะ EBD ค่ะ จะได้คล้ายกันเลย อันนี้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก 25 กำลังสองเท่ากับ x กำลังสอง บวก y กำลังสอง ทีนี้เรามาจัดรูปให้เขา อยู่ในรูปที่เราจะสามารถ แก้ไข โจทย์ปัญหาข้อนี้ได้ดีกว่า เนี่ยค่ะ อันเนี้ย จัดก่อนตัวนี้นะคะ อยากจัดให้มันเป็นตัวแปรเดียวกันที่จะเอามาเท่ากันกับกันได้เหมือนข้อเมื่อกี้ ก็เลยได้ ย้ายเนี่ยค่ะ 38 บวก x กำลังสองมาฝั่งนี้ก็ได้เป็น 51 กำลังสองลบ 38 บวก x ทั้งหมดกำลังสองนะคะ เท่ากับ y กำลังสอง ขออนุญาตเปลี่ยนให้อันนี้เป็นสมการที่1และ ตัวนี้ค่ะ ย้ายมาให้เหลือ y กำลังสองค่ะ ได้ 25 กำลังสองลบ x กำลังสองเท่ากับ y กำลังสอง อันนี้เป็นสมการที่2โอเคนะคะ ทำคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลย จากนั้น ต่อค่ะ เราก็ นำสมการที่1มาเท่ากับสมการที่2เหมือนกันเลยใช่ไหม ก็จะได้เป็น 51 กำลังสองลบ 38 บวก x ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ 25 กำลังสองลบ x กำลังสอง ตัวนี้อย่าลืมนะคะ เราจะต้อง เปิดวงเล็บคือกระจายเนี่ยตัว 38 บวก x กำลังสองเนี่ย โดยใช้อะไรลูก โดยใช้กำลังสองสมบูรณ์นะคะ อันนี้คือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองก็ได้หน้ากำลังสองบวกสอง หน้าหลังบวกหลังกำลังสองต้องกระจายโดยใช้ตัวนี้นะคะ เท่านั้นไม่งั้นผิดเลย นะคะ เราก็จะได้ 51 กำลังสองก็คือ 2061 2601 2601 ลบด้วย 38 กำลังสอง ได้ 1444 บวก x กำลังสอง เท่ากับ 625 ลบ x กำลังสอง เมื่อกี้เพิ่งขออภัยค่ะ เพิ่งบอกนักเรียนไปว่าให้กระจายโดยใช้กำลังสองสมบูรณ์ คุณครูก็หลงแล้ว ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง2คูณหน้าคูณหลัง8 2 16 ได้ 76x แล้วก็บวก x กำลังสองเท่ากับ 25 กำลังสองคือ 625 นั่นเองค่ะ 625 ลบ x กำลังสอง เปิดวงเล็บโดยการคูณลบกระจายเข้าไปให้ครบทุกพจน์ ได้ 2,601 ลบ 1,444 ลบด้วย 76x ลบด้วย x กำลังสองเท่ากับ 625 ลบ x กำลังสองมีลบ x กำลังสองทั้งสองฝั่งตัดทิ้งเลยจ้า พอย้ายข้างมาก็หักล้างกันได้อยู่ดีนะคะ เดี๋ยวจะงงว่าอ้าวตัดทิ้งคืออะไรไงก็คือหนูก็ย้ายข้างมานะลูก จากนั้นรวมพจน์ เอาเนี่ยค่ะ ลบ 76x ย้ายมาฝั่งนี้ แล้วก็นำบวก 625 ย้ายไปฝั่งนู้น ก็จะได้เป็น 2,601 ลบ 144 ลบ 625 ขออนุญาตรวมเลยแล้วกันนะคะ ได้ 532 เท่ากับ อันนี้ย้ายไปแล้วได้เป็น 76x เพราะฉะนั้น x เดียวก็ได้ 532 หารด้วย 76 ค่ะ x เดียวก็จะเท่ากับ 7 นี่ x เท่ากับ 7 ทีนี้เราอยากรู้ว่า x เท่ากับ 7 แล้ว y ได้เท่าไหร่ y ได้เท่าไหร่ล่ะคะ ก็มาแทนในสมการไหนก็ได้ ให้ตัวเลขมันน้อยๆเข้าไว้ละกัน เนาะ ก็จะแทนในสมการที่ 2 นะคะ เดี๋ยวขอแบ่งพื้นที่ก่อน ขอแบ่งพื้นที่นิดนึงนะคะ นี่ โอเค ก็จะแทนในสมการที่2นะคะ เราก็นำ x เท่ากับ 7 แทนในสมการเบอร์2 เราก็จะได้ 25 กำลัง2ลบ x กำลัง2เท่ากับ y กำลัง2เนี่ย ได้ 625 ลบ x ก็คือ 5 กำลัง2เนาะ ขอแทนตรงนี้เป็น 5 เลยแล้วกัน 5 กำลัง2เอ้ยไม่ใช่ 5 7 นะคะ 7 กำลัง2ก็จะได้เป็น 49 แล้วก็เท่ากับ y กำลัง2อันนี้ลบกันได้ 576 เท่ากับ y กำลัง2เพราะฉะนั้น y เดียวค่ะ ได้ 24 โอเค y ได้ 24 แล้ว จากตรงนี้ ที่เราเน้นไปเนี่ยค่ะ เนี่ยเราบอกว่าอะไรนะลูก BD เท่ากับ DC ถูกไหมคะ เท่ากับ y เพราะฉะนั้นฐาน ฐานของสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็คืออะไรลูก มันก็คือ 2y ก็คือ 24 บวกอะไรคะ 24 ได้ 48 นั่นเอง ถูกไหมเนี่ย ฐานนะคะ เราก็จะได้ว่าดังนั้นค่ะ พื้นที่สามเหลี่ยม ABC ค่ะลูก จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐาน คูณสูง ก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐาน ฐานคือ 38 บวก x 38 บวก x ก็คือ 38 บวก 7 ได้ 45 คูณสูงหาไปเมื่อกี้นะคะ ได้ 48 เพราะฉะนั้นตัดจ้ะ อันนี้ได้ 24 ก็จะเหลือว่าพื้นที่เท่ากับ 45 คูณ 24 จะได้ 1,080 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรค่ะ เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าทำข้อ 3 ได้ ก็จะพอมีแนวทางที่จะทำข้อ 4 ได้เนาะหวังว่าถ้าเกิดสมมติว่านักเรียนคนไหนนะคะ ดูรอบแรกแล้วยังงงไม่เป็นไร อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่คุณครูตั้งใจทำมาให้เรานะคะ ก็ดูซ้ำไปหลาย ๆ รอบก็ได้เนาะสำหรับใครที่ไม่ได้เรียนในห้องเรียนกับครูชมพู่ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือโจทย์เนี่ยเราอาจจะลองดูโจทย์แล้ว stop วิดีโอไว้ลองทำเองก่อนก็ได้เนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากๆนะคะ ที่ตั้งใจฟังนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ